เอาเลยครับก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเราก็มาอยู่กับเกม3ก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับมารอบนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บอาวุธ5ดาว6ดาวกันอีกครั้งหนึ่งครับ รอบนี้ก็จะเป็นคิวของเขาคนนี้แล้วนะครับนั่นก็คือเทพบุตรเสเหลียงม้าเฉียวนั่นเองเราก็มาเลือกม้าเฉียวนะครับแล้วก็เลือกม้าให้เขาก่อนละกัน ผมอยากใช้ม้าขาวนะรู้สึกว่าม้าเซ็กเทาใช้จนเบื่อแล้วนะ ม้าอันเนี้ยน่าจะดีสุดแล้วนะครับความเร็วก็200แล้วก็พลังการชนเนี่ยประมาณ20เนี่ย มาดูเซ็กเทาที่มันเท่าไหร่โอ้เซ็กเทา101เลยเนี่ยโอ้ก็ไม่แปลกหรอกนะชนแล้วมันไม่ชะงักเลยโอเคครับเลือกม้าขาวนี่แหละนะเหมาะกับม้าเฉียว ส่วนอาวุธนี่โอเคครับเรายังไม่มี5ดาว6ดาวนะครับก็ใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ด่านที่เราจะไปเก็บอาวุธ5ดาว6ดาวกันนะครับก็ต้องเป็นด่านของชูกัวอยู่แล้วนะครับหรือว่าจกก๊กเรามาเริ่มที่อาวุธ5ดาวกันก่อนแล้วกันนะครับมันอยู่ในภารกิจสมมุติตรงนี้นะครับมีชื่อว่าการลอบโจมตีที่เตียงอันเนี่ยก็จะเป็นภารกิจที่ผมเนี่ยเคยเล่นแล้วนะครับในเรื่องของจกก๊กโอเคก็ด่านนี้แหละครับไป5ดาวกันก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคครับ โดยเงื่อนไขในการได้อาวุธ5ดาวมานะครับก็คือเราต้องช่วยสาวใช้นะครับที่เขาบอกว่าน้องสาวของเธอเนี่ยหายตัวไปนะครับถ้าเกิดว่าใครยังจำในเรื่องที่ผมเล่นได้เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มเล่นภารกิจครั้งนี้นะครับมันก็จะมีสาวใช้คนนึงเนี่ยที่มายืนอยู่ยืนขวางหน้าประตูนะครับ แล้วเขาก็จะบอกกับเราว่าน้องสาวของเขาเนี่ยหายตัวไปนะครับก็ขอให้เราเนี่ยไปช่วยตามหาน้องสาวเธอหน่อยนะครับก็ด้วยความที่เราเป็นพระเอกเนี่ยก็ต้องไปช่วยตามระเบียบแต่ว่าไม่ต้องห่วงว่ามันจะยุ่งยากหรืออะไรนะเพราะว่าไอการตามหาน้องสาวนี่แหละมันคือหนึ่งในภารกิจหลักนะครับมันเป็นภารกิจหลักของภารกิจครั้งนี้เลยนะเราก็เล่นไปตามภารกิจเลยแหละเราไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะตามหาไม่ทันครับมันทันอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นภารกิจนะครับยังไงมันก็ต้องทัน แต่ว่าเราต้องหาให้เจอภายใน5นาทีนะครับถ้าเกิดว่าหมด5นาทีไปเนี่ยก็คือไม่ทันนะครับและเราจะไม่ได้อาวุธ5ดาวของม้าเฉียวมาเลย ภารกิจครั้งนี้เนี่ยม้าเฉียวจะเป็นตัวที่ปลดล็อกอาวุธได้แค่ตัวเดียวมั้งฮะมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิด นี่ครับเราก็เล่นไปตามภารกิจเลยนะไอ้ข้างบนเนี่ยมันไปไม่ได้ ตรงนี้ครับ มันไปไม่ได้เพราะว่ามันปิดอยู่นั่นแหละ นี่มันปิดอยู่นะครับ ด้วยความที่มันปิดอยู่เราก็ต้องลอบอ้อมไปอีกทางหนึ่งครับ นั่นก็คือทางนี้ นี่ เล่นไปตามภารกิจเลยนะครับไม่ต้องห่วง เล่นไปเลย มันให้ไปลุยตรงไหนก็ไปนะครับอุ้ยม้าเฉียวนี่ถือว่าเป็นตัวครบเครื่องอยู่แล้วนะครับเล่นยังไงก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไม่อยากให้เวลามันลดน้อยถอยลงไปเนี่ย ก็แค่เอาอาวุธลิโป้มานะตัวไหนถืออาวุธลิโป้ตัวไหนกากแบบถืออาวุธลิโป้นี่เก่งหมดนะฮะ อันนี้ผมกล้าฟันธงเลย <laughs> อาวุธลิโป้แม่งสุดยอดครับสุดยอดที่สุดของเกมแล้วอุ้ย นี่ครับเล่นไปตามภารกิจแล้วไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ทันนะ นี่มันกระพริบมาบอกให้เล่นตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้นะครับ เอาเฮ้ย โอ้ย execute ผิดตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ใช่ว่าเราจะเหลือคนใดคนหนึ่งไว้นะครับก็คือค่ายหมดเลยนั่นแหละนะ ไอตัวนี้มัน กวนซะเหลือเกินควงทวนไป1ดอกเนี่ยโอเคครับเรียบร้อยต่อไปก็ wave สุดท้ายแล้วนะครับถ้าเคลียร์ wave นี้เสร็จปุ๊บอาวุธม้าเฉียวก็เกิดแล้วแล้วเราก็จะได้ตัดจบกันสักทีนะครับ มา นี่เตียวคับก็เป็นภารกิจ wave สุดท้ายแล้วนะครับฆ่าเตียวคับเสร็จปุ๊บนี่ก็สำเร็จภารกิจแล้วนะครับ เรียบร้อย เอ้ยพอไม่ใช่แค่เตียวครับนะครับต้องเป็นไอ้ตัวนี้ด้วยอย่าให้เหลือครับเอาง่ายๆ โอเคครับเรียบร้อย หมดละ เนี่ยครับภารกิจเสร็จสิ้นแล้วอาวุธก็เกิดแล้วนะครับมาเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลย นี่ครับอาวุธมันจะไปเกิดตรงทางขวาตรงนั้นเห็นไหม นั่นแหละนะครับ จบแค่นั้นไม่มีอะไรมากเลยนะ <laughs> แค่นี้แหละเนี่ยเก็บอาวุธม้าเฉียว มันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับผู้หญิงคนนี้แหละนะที่จะยืนขวางประตูตอนต้นเกมเราครับ แล้วเราก็ต้องคุยกับเธอก่อนที่จะไปสู้นั่นแหละเธอจะมาขอความช่วยเหลือว่าน้องสาวเธอหายตัวไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็นะครับมันเป็นภารกิจอยู่แล้วแหละนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะยุ่งยาก ภารกิจก็คือเราต้องทำก็คือตามหาน้องสาวนั่นแหละนะ เฮ้ยโย โอ้ชอบท่านี้มากเลยท่านี้บอกเลยว่าผมใช้บ่อยยิ่งกว่าท่าพิเศษของม้าเฉียวอีกนะที่ตี1ครั้ง4ครั้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ตี2ครั้งเป็นการเตะอย่างนี้ไงเล่า เป็นไงแรงไหมสู้เอี่ยมนะครับ นักกวี เอ้ย นี่คอมโบคอมจอย <laughs> โอเคครับจบเอ้า สู้เอี่ยมมาคนเดียวนะครับมันต้องมีเย่งสีมาด้วยนะเย่งสีมันหายไปไหน หรือว่าผมจะจำภารกิจสลับกันนะน่าจะสลับกันนั่นแหละ พื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นซั่วเอี่ยมคนเดียวนะครับ ซั่วเอี่ยมนี่ปรากฏตัวมาตอนไหนผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ได้ข่าวว่าโจโฉเนี่ยอยากได้ตัวมากถึงขนาดที่ว่าเงินในคลังมีเท่าไหร่นี่ซื้อตัวเธอมาเลยนะครับสุดยอดอย่างกับโรนัลโดในยุคนั้นเลยนะแล้วทำไมมันไม่เปิดสักที ทำไมไม่เปิดต้องรอให้ประตูตรงนี้เปิดนะครับ เปิดแล้วเราจะได้ไปเอาอาวุธกันโอเคครับเปิดแล้ว มานี่ครับอาวุธมันก็จะไป นอนเท้งเต้งอยู่ตรงนู้นนะ มาเก็บโอเคครับเรียบร้อย ไปตัด โอเคครับมาต่อไปก็เป็นคิวของอาวุธ6ดาวกันแล้วนะครับเราก็เลือกโจกกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะอยู่ในภารกิจในเรื่องเสริมตรงนี้นะครับมีชื่อว่าความขัดแย้งครั้งสุดท้ายที่อู่จ้านนั่นเองครับก็จะเป็นยุทธการอู่จ้านที่ตีความใหม่นั่นแหละนะฮะก็ตอนนั้นที่ผมเล่นไปก็เล่นเป็นม้าเฉียวด้วยนะครับแต่ว่าไอ้ที่ผมไม่ได้อาวุธ6ดาวมาเนี่ยก็เพราะว่าผมเก็บไปแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมมาทำคลิปไงครับผมก็เลยขายไอ้อาวุธ5ดาว6ดาวทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็เก็บใหม่นะโอเคไปแล้วก็เลือกภารกิจตรงนี้นะครับเป็นฝ่ายของจกกก ก็ save ไปก่อนนะครับไปลุยกันเลย โดยเงื่อนไขในการได้อาวุธ6ดาวมาเนี่ยก็คือเราอย่าให้ เตียวเลี้ยวงัดจิ้นแล้วก็ Li Dian เนี่ยไปหาขงเบ้งได้นะครับก็เริ่มด่านมาเนี่ยเราก็เล่นไปตามภารกิจเลยครับว่ามันให้ไปลุยตรงไหนก็ไปนะครับก็ไปตามที่สีเขียวๆกระพริบกระพริบบอกนั่นแหละนะครับ สั่งให้ฆ่าคนนี้ก็ฆ่าคนนี้นะครับสั่งให้หยุดยั้งคนนี้ก็หยุดยั้งไว้นะครับประมาณนั้นอันนี้เป็นอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำภารกิจจนครบแล้วเนี่ยโจโฉก็จะออกคำสั่งให้แฮวตุ้นแฮวเหยียนนะครับออกมาก่อนนะครับแล้วพอแฮวตุ้นกับแฮวเหยียนเนี่ยเขาออกกันมาสักพักหนึ่งปุ๊บเนี่ยโจโฉก็จะออกคำสั่งมาอีกคำสั่งหนึ่งนะครับบอกว่าให้เตียวเลี้ยวงัดจิ้นแล้วก็ Li Dian เนี่ยตรงเข้าไปหาขงเบ้งเลยนะครับก็คือจะฆ่าขงเบ้งนั่นแหละนะและในระหว่างที่ไอ้สามคนนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปหาขงเบ้งนะครับเราก็ต้องทำการหยุดยั้งไอ้สามคนนี้ไว้นะครับอย่าให้มันไปถึงฐานใหญ่ได้ฐานที่ขงเบ้งอยู่นั่นแหละนะครับพอทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอาวุธก็จะปรากฏขึ้นนะครับประมาณนั้นถ้าเกิดว่าอธิบายยังไงเดี๋ยวงงนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวระหว่างนั้นต้องล่อพวกนี้ออกมาก่อนนะครับผมไม่อยากโดนหินทับเหมือนภารกิจครั้งที่แล้วเนี่ยไอในเรื่องตรงนั้น <laughs> ผมโดนหินทับเป็นว่าเล่นเลยอุ้ยอุ้ยนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ หินมันมาจากไหนวะเนี่ยมันน่าจะมาจากไอเครื่องยิงหินเนี่ยไม่รู้มันอยู่ไหน หาไม่เจอโอ้ย ท่านี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยว่ะใช้แต่ท่าเตะนะ โอเคผมล่อให้มันมาอยู่รวมกันก่อนนะครับเราจะได้เคลียร์ในทีเดียวอุ้ยใจเย็น คือเราไม่ต้องสนใจพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่อันนี้ไอ้ที่ผมมาฆ่าเนี่ยก็เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจบเร็วไปนะครับเดี๋ยวหาอะไรทำก่อน <laughs> เนี่ย ก็วอร์มๆไปภารกิจครั้งนี้มันไม่มีเวลาจับนะครับอยากเล่นแบบไหนก็เล่นไปเลยเนี่ย ง่ายๆแค่นั้น ขอแค่อย่างเดียวก็คืออย่าให้เตียวเลี้ยวงัดจิ้นแล้วก็ Li Dian เนี่ยไปหาขงเบ้งได้ครับขอแค่นั้นแหละนะ ที่เหลืออยากเล่นตรงไหนก็เล่นไปเลยนะ หูยแรงจริงๆเลยม้าเฉียวนี่ โอ้โอ้ยโอ้ยใจเย็นหิน อ่ะเกี่ยวคอหน่อย เกี่ยวคอหน่อยนะโอ้ยหินอุ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะถอยมาก่อน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ถอยมาก่อนอุ้ยอะไรอีกวะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยุ่งยากซะแล้วอย่างนี้มันยุ่งยากซะแล้วอ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยเกี่ยวไปเรื่อยๆ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้ย มูโซเต็มหลอด เก็บแล้วครับเรียบร้อย มาเรามาเคลียร์ wave ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่มีอะไรทำเนี่ยเดี๋ยวนะขอเคลียร์เล่นๆไปก่อนนะ แล้วค่อยไปเข้าภารกิจกันดีกว่า อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ย นี่ ตัวครบเครื่องแบบนี้ขอจับหน่อยแล้วกันโหตายเลยวะแรงอยู่นะครับ ถึงเราจะไม่มีอาวุธ5ดาว6ดาวมาเล่นนะครับแต่ว่าไออาวุธธรรมดาเนี่ย ถึงมันจะเป็นธรรมดาเนี่ยแต่พลังแฝงมันโคตรโหดเลย มีทั้งแฟตมีทั้งสแลชนะครับมีทั้งน้ำแข็งเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่แพ้ไม่น้อยหน้าอาวุธ6ดาว5ดาวเลยแต่ว่าอาวุธ6ดาว5ดาวเนี่ย ความสามารถพิเศษเนี่ยมันเนี่ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับ ก็ถามว่าดีไหมผมว่ามันไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่ามันเป็นธาตุเหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือธาตุ Heaven นั่นแหละ เนี่ย ก็คือมันเปลี่ยนได้นะมันเปลี่ยนธาตุได้แต่ผมไม่รู้ไงทำไง ใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เราจะได้แบบว่าไม่ต้องเล่นธาตุ Heaven อย่างเดียวเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นธาตุอาวุธ Heaven อย่างเดียวเลยเนี่ยไปเจออาวุธที่มันชนะทางเรานะครับ ก็เราจะเสียเปรียบเอานะ มันจะข้อเสียมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับ โอเคแล้วก็ไปตามที่ภารกิจสีเขียวเนี่ยกระพริบบอกนะครับไอ้ม้าขาวที่ผมเลือกเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันเร็ว <laughs> มันเร็วกว่าไอ้โหมด story ที่มันให้ผมมาอีก เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิเอา เปลี่ยนอาวุธอัดหน้าไปก่อนนะครับมาแล้วครับแฮวตุ้นมาแล้ว แฮวตุ้นมาแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือแฮวเหยียน โอเคครับไอ้แฮวตุ้นกับแฮวเหยียนเนี่ยมันก็โผล่กันมาแล้วนะครับ เราก็ฆ่าอีกิมก่อนเลย เล่นไปตามภารกิจนะครับ อีกิมกับพี่บอก อ๋อมันนี่เหรอเครื่องยิงหินมันอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เพิ่งสังเกตว่ะ ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นนั่นเนี่ย ถึงว่ามันอุ้ยอีกิม อ้าวอ้าวอ้าววอนวอน สงสัยจะมีคนวอนเจ้าค่ะ เอา ไม่โดนอีกิมได้ยังไงเอาติด Storm Rush เฉยเลยครับถือว่าดีไปนะ คอมโบไป นี่ครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไอ้งัดจิ้นเตียวเลี้ยวแล้วก็ Li Dian เนี่ยมันจะมากันแล้วนะครับ คอยเฝ้าดูไอ้พวกนี้ไว้ มันเริ่มพูดแล้วนะครับโจโฉจะสั่งให้3คนนี้ออกมาแล้วมันออกมาแล้วครับเรียบร้อยมา ทีนี้แหละนะครับ เราจะได้ฆ่ามันกัน เนี่ยครับ จบเลยแค่นั้นรอให้มันมารวมกันก่อนแล้วกันนะครับ รอให้มันมารวมกันก่อนมานี่งัดจิ้นมานี่ มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวรอมันมาหาเตียวเลี้ยวเนี่ย มานี่มานี่เร็ว นั่นแหละ งัดจิ้นกับ Li Dian เนี่ยครับ เขาเป็นของคู่กัน <laughs> 3คนนี้2คนนี้นะครับ แล้วก็เตียวเลี้ยวอีกคนนึง เปรียบเสมือนพี่เลี้ยงเด็ก <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ครับฆ่า3คนนี้เสร็จปุ๊บก็จบแล้วนะครับอาวุธก็เกิดแล้ว เรียบร้อย โอเคครับหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว โอเคเห็นไหมครับอาวุธเกิดแล้วมาเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเลยครับ นี่มันจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับไอ้ตรงที่กระพริบกระพริบอยู่เนี่ย โอเค มา ไปเก็บกันเลยดีกว่าโอ้โหแต่ว่าต้องอ้อมใช่ไหมเนี่ย อ้อมไกลเลยอะ โอ้โหมันก็ไม่น่าจะวางไกลสักขนาดนี้นะครับอ้อมมาสักไกลเลย นี่ครับเรียบร้อยอาวุธ6ดาวโอเคจบแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนหน้าสรุปผลอาวุธเลยแล้วกัน โอเคครับมาเราก็จะมาดูหน้าสรุปผลอาวุธของม้าเฉียวกันนะครับว่ามันชื่ออะไรแล้วก็มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ก็อาวุธของเขาเนี่ยมันจะมีชื่อว่า spear นะครับหรือว่าทวนหอกนั่นแหละนะครับแล้วแต่คนจะเรียก นี่เรามาเริ่มที่อาวุธ5ดาวกันก่อนแล้วกันนะครับว่าชื่อของมันแล้วก็คุณสมบัติของมันเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับก็เรามาเริ่มที่ชื่อกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือ Emerrald Spear นะครับหรือว่าหอกมรกตนะครับก็ชื่อแม่งอย่างเท่เลยนะครับแล้วก็ดูเป็นมงคลยังไงก็ไม่รู้นะครับหอกอันนี้ส่วนพลังโจมตีของมันนะครับก็คือ41สูงสุดแล้วนะครับโอเคครับเรามาดูคุณสมบัติของหอกมรกตกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยครับก็คือ frost นะครับหรือว่าความเย็นหรือความหมายหนึ่งเนี่ยมันจะอ่านว่าผมขาวก็ได้นะครับคำว่า frost เนี่ยคุณสมบัติของ frost นะครับก็คือมันเขียนไว้ว่าเมื่อโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยถูกแช่แข็งนะครับประมาณนั้นอันที่2นะครับก็คือโจนะครับหรือว่าการกระแทกนั่นแหละนะฮะการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดสายฟ้านะครับประมาณนั้นแล้วก็อันที่3นะครับก็คือ splurge นะครับหรือว่าการปะทุเมื่อเรานะครับสามารถฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันจะมีโอกาส drop รองเท้ามากกว่าไอของ drop ชิ้นอื่นๆครับพวกขวานพวกเกราะอะไรพวกนี้นะครับก็คือรองเท้าเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการ drop กว่านั่นแหละนะต่อมาอันสุดท้ายนะครับก็คือ Fury หรือความโกรธนะครับไอคุณสมบัติของ Fury นะครับก็คือ มุโซเราเนี่ยมันจะแรงขึ้นเป็น2เท่านะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเนี่ยก็คือทูมูโซนั่นแหละนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครคิดภาพไม่ออกก็ใครเคยเล่นภาค3ภาค4ภาค5ภาค6อะไรพวกนี้ครับก็เวลาเราใช้มุโซเนี่ยมันก็จะมีแบบมุมกล้องแบบหมุนรอบตัวเราก่อนใช่ไหมฮะแล้วเราก็มุโซนั่นแหละเขาเรียกว่าทูมูโซนะครับมุโซเราจะแรงขึ้นนั่นแหละนะครับโอเคมาต่อไปก็ถึงคิวของอาวุธ6ดาวกันบ้างนะครับเราจะมาดูชื่อแล้วก็คุณสมบัติของมันกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเรามาเริ่มที่ชื่อกันก่อนเลยนะครับชื่อของมันเนี่ยมันจะอ่านว่า Radiant Flash Spear นะครับหรือว่าทวนอำพันจรัสแสงนั่นเองครับชื่อก็เท่ชิบหายเลยนะแล้วก็พลังโจมตีของมันนะครับก็คือ49สูงสุดแล้วนะครับในบรรดาอาวุธของม้าเฉียว แล้วเราก็จะมาดูคุณสมบัติของอาวุธกันบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง คุณสมบัติแรกนะครับก็คือแฟลชนะครับ ชั่วพริบตาจรัสแสงความไวแสงเร็วเหนือแสงอะไรประมาณนั้นนะฮะแฟลชแล้วก็ความสามารถของมันนะครับก็คือโจมตีศัตรูแล้วเราจะมีโอกาสติด critical นั่นแหละนะครับแฟลชแล้วก็อันที่2นะครับ Explosive นะครับหรือว่าการระเบิดปลดปล่อยคลื่นกระแทกอันทรงพลังนะครับเมื่อโจมตีศัตรูสำเร็จ แล้วก็อันที่3นะครับก็คือ Whirlwind นะครับหรือว่าลมกดศัตรูที่ถูกลมพัดออกเนี่ยจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมนะครับก็ประมาณนั้น แล้วก็มาดูคุณสมบัติที่ 4 กันบ้างนะครับก็คือ Resolve นะครับหรือว่าการตัดสินใจพลังป้องกันเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับเมื่อเราเนี่ยใกล้ตายนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือ Thorn หรือว่าขวากหนามเมื่อศัตรูเนี่ยมันโจมตีใส่เรานะครับเราก็จะสะท้อน damage กลับไปหามันครึ่งหนึ่งประมาณนั้นโอเค ก็จบลงแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วโอเคครับเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไง ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ